ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ไม่ทักไม่ทายหายไปไหนยังรักกันอยู่ไหม ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่า คนของเราหรือคนที่เราเคยคุยหรือเคยคบกันอยู่หรือสานสัมพันธ์กันอยู่เนี่ยคะ อยู่ๆเขาก็หายไปไม่ทักไม่ทายเหมือนแต่ก่อน อาจจะทักแค่ตอนเช้าแล้วก็หายไปเลยหรือบางวันก็ไม่ได้ทักเลยหรือ 2-3 วันมาทักกับเราทีนะคะ เป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะก็มาทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ว่าไม่ทักไม่ทายหายไปไหน ยังรักกันอยู่ไหมแล้วก็เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ กติกาเช่นเดิมค่ะมีไพ่ทั้งหมด3กองนะคะกองที่1กองที่2กองที่3นะคะเลือกไพ่เลือกเลขตามที่เราชอบที่ดึงดูดในใจเรามากที่สุดนะคะเช่นเดิมค่ะการอ่านไพ่เป็นแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าเอาไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา มันไม่ตรงกับเราแน่นอนบางเหตุการณ์มันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบมีคนคบคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะเหมือนคุยกันแล้วบางทีเหมือนกับว่า เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็มาแล้วก็หายเดี๋ยวก็มาแล้วก็เขาไม่มี action ไม่มี passion อะไรเลยเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าที่เขาหายไปเขาไปไหนเขายังรักเราอยู่ไหมแล้วก็เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะเอาละค่ะคิดว่าทุกท่านน่าจะเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกองที่1ก่อนนะคะกองที่1ใครเลือกกองที่1มาดูนะคะว่า เขาหรือเธอคนนั้นที่คุณกำลังคุยกำลังดิวอยู่นี่นะคะ เขาหายไปไหนนะคะแล้วก็ ยังรักกันอยู่ไหมนะคะแล้วเขาเป็นยังไงมั่งนะคะการอ่านไพ่ตรงนี้เป็นแบบ general reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นแบบ vice versa ก็คือว่าอาจจะเป็นดวงของคนที่เรากำลังดิวอยู่ก็ได้เป็นการสลับกันก็ได้นะบางเหตุการณ์นะมันอาจจะไม่ตรงยังไงต้องขออภัยเนาะตรงนี้นะคะเอาละค่ะเพื่อไม่การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องดูสถานการณ์ก่อนนะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะเป็นแบบไหนนะคะขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อนเป็นแบบไหน ขอ12ใบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอ้ยสายลมลงไปก่อนลูก เดี๋ยวไพ่เลี้ยงให้พี่เขาก่อน ก่อนอื่นนะคะ ต้องดูสถานการณ์ของคุณก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะความรักความสัมพันธ์ ขออนุญาตนะคะ ขอโทษจริงๆ มีน้องแมวขึ้นมานะน้องสายลมนะคะ สายฟ้านั่งอยู่บนรถเนาะนั่งมอไซค์อยู่นะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ คุณรักกับคนที่เขามีเจ้าของหรือเปล่านะคะ หรือเขาคนนั้นอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้ว เช่น ถ้าไม่ได้แต่งงานก็คือมีแฟนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศที่3สามารถดูได้ไปกำหนดเพศของเราเองได้นะ ตรงนี้นะคะ เนี่ยเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะ คนที่เรากำลังดิวอยู่นี่นะ แล้วก็เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ชีวิตน่ะเดินทางตลอดนะคะ การทำงานก็จะมีการเดินทางตลอด ไม่ค่อยได้อยู่นะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดนะ ในตัวเขาเป็นคนที่เก็บกด เป็นคนที่คิดมาก เป็นคนที่เครียด มีปัญหาเล็กน้อยอะไรก็คือเก็บมาใส่ใจนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนต่างชาติหรือเปล่า หรือเขาคนนั้นถ้าไม่ต่างชาติก็เป็นคนต่างอำเภอต่างจังหวัดกับคุณนะคะ ตรงนี้เนาะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบ พูดจาน้อยหรือถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็ไม่ค่อยคุยอะไรมากนะคะ ถ้าไม่สนิทนะคะ ตรงนี้เนาะ ทีนี้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคุณเจอกันในเรื่องของโลกออนไลน์แน่เลยนะคะ หรือมีใครสักคนอาจจะทักมาผิดหรือมีเพื่อนติดต่อให้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นการก่อตัวขึ้นเร็วมากเลยนะ เขาก็รู้สึกถูกชะตากับเรา เราก็รู้สึกถูกชะตากับเขา ไพ่วงล้อขึ้น คุยกันตลอด คุยกันแบบเข้าขา คุยกันเหมือนกับว่าคนคนเดียวกันรู้เรื่องกันหมดเลยนะคะ เป็นความผูกพันนะ ยิ่งคุยทุกวันยิ่งผูกพันนะ คุณเหงานะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเขาคนนี้ เงียบไปห่างหายไป เขาเป็นยังไงมั่งนะคะ เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ทั้งๆที่เราคุยกันอยู่ดี อยู่ดีก็หายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ เขาหายไปไหนนะคะ เขาหายไปไหนนะ อย่างที่บอกว่าเขาหรือเธอคนนี้ อาจจะมีเจ้าของแล้ว หรืออาจจะมีใครสักคนที่แบบเป็นตัวจริงของเขาเนาะ อันนี้อาจจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องครอบครัวนะคะ The Death Rebirth นะคะ หมายความว่าไพ่ The Death กลับหัวเนาะตรงนี้ค่ะ ทีนี้ด้วยความที่เขายังไม่ได้ตัดสัมพันธ์กันนะกับคนเก่าเนี่ย The Strength เป็นการกลับไปกลับมา เป็นการแบบสานสัมพันธ์กันอยู่นะ อาจจะไม่ได้แบบเป็น ความรักที่แบบ เหมือนแต่ก่อน แต่เขาอาจจะมีเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบด้วยกัน เช่นในเรื่องของลูกนะคะ บางคนอาจจะมีบุตรมีอะไรด้วยกัน แล้วก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะ เขาก็พยายามจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะ Six of Swords นะ 6 ดาบ มันเหมือนกับว่ายิ่งเคลียร์มันยิ่งหนักเข้าไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเรามาดูสิคะว่า ช่วงที่เขาหายไปเขาไปอยู่กับครอบครัวเนี่ยแล้วเขายังรักเราอยู่ไหมนะเขาคิดยังไงกับเราเขายังรักเราไหมแล้วก็เขาเป็นยังไงมั่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ทั้งหมด6ใบนะคะ ต้องขออภัยนะบางทีมันอาจจะไม่ตรงแล้วก็ของเราเป็นคนที่ ทำคลิปสั้นไม่ยาวนะเดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าเขายังรักเราอยู่ไหมขอ6ใบนะคะ1 2 3 4 5 6เขาหรือเธอคนนั้นยังรักเราอยู่ไหมหายเงียบไปแบบนี้ ยังรักนะตัวเองได้ไพ่ใบเดิมนะเนี่ยเห็นไหมเขายังรักยังคิดถึงอยู่นะอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะแล้วมันมีการกลับมานะเขาหายไปก็จริงแต่เขากลับมาเห็นไหมได้ไพ่ใบเดิมอ่ะกลุ่มเดิมอ่ะทั้งที่สลับแล้วอ่ะเนี่ยเขาอยากจะเก็บคุณไว้อยากจะกอดคุณไว้อยากจะรักษาคุณไว้เขาไม่ยอมที่จะเสียคุณไปแน่นอนนะคะการกลับมาของเขาอย่างที่บอกว่าจะมีเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เป็นการกลับไปกลับมาไม่ได้แบบว่าอยู่กับเราแบบถาวรนะคะ อย่างที่บอกว่าครอบครัวเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะเขายังมีความรับผิดชอบอยู่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคเดี๋ยวเขาจะเคลียร์เองแล้วก็ถามว่าสถานการณ์ของเขาอ่ะตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งตัวของเขาเองอาจจะมีความเครียดในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับครอบครัวนะคะอย่างอื่นก็ไม่ได้เห็นว่าเขาจะมีปัญหาอะไรเนาะนอกจากการเคลียร์กันไม่ลงตัวอาจจะเป็นในเรื่องของมรดกหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรอะไรก็เป็นไปได้นะตรงนี้นะคะก็ไพ่กองที่1เนาะสรุปให้เลยว่าที่เขาหายไปอ่ะเขามีปัญหาเกี่ยวกับอดีตคนรักเขาหรือครอบครัวเขาแล้วก็เขายังรักเราอยู่นะยังรักเราเหมือนเดิมยังมีความรู้สึกเหมือนเดิมและตอนสถานการณ์ตอนนี้คือเขาอยากจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะที่มันค้างคาใจเนาะอันนี้ก็เป็นไพ่สำหรับกองที่1นะ ยังไงซะเขาคนนี้ห่างหายไปยังก็ต้องกลับมาคุยนะคะจะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะคะตอนนี้เนาะนะคะอาจจะไม่ตรงกับใครนะต้องขออภัยนะ กองที่1เสร็จเรียบร้อย ยังรักนะจ๊ะที่หายไปเพราะว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัวนะ อ่ะเรามาดูต่อค่ะกองที่2กองที่2ใครเลือกกองที่2มาดูเลยนะคะ ไม่ทักไม่ทายหายไป ยังรักกันอยู่ไหมแล้วก็เขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะ ขอ12ใบนะคะ ขออนุญาตในการสับไพ่นะ เขาไม่ทักไม่ทายหายไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไพ่ชุดนี้ชื่อว่าไพ่สวีททไวไลท์นะคะ มาดูสิคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันเป็นแบบไหนเนาะ เหมือนกันนะ คล้ายๆกองที่หนึ่งเลยนะคะ คุณดีลกับคนที่เขามีเจ้าของอ่ะคุณเจอรักซ้อนใช่ไหมเนี่ยนะคะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว High Priestess ขึ้นมานะคะมีความเป็นแม่มีความสมบูรณ์มีความที่แบบว่า เขาเรียกว่า คุมเกมอ่ะพูดง่ายๆเลยนะคะเนี่ยเขามีคนของเขาอยู่แล้วนะ คนคนนี้นะคะเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูยากนะอยู่กับเราเป็นบุคลิกอีกแบบนึงนะคะแล้วก็กับคนอื่นเป็นบุคลิกอีกแบบนึงนะคะคุณสานสัมพันธ์กันเร็วมากนะคะบางคนเจอในที่ทำงานเจอระหว่างการเดินทางเจอเรื่องของโลกออนไลน์นะตรงนี้เป็นไปได้นะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับว่า มันเป็นการรอคอยโอกาสที่จะได้มาพบมาคุยกันการคุยกันนะแทบจะไม่ค่อยมีเลยบางครั้งอะแบบ นานๆทีได้ทักทายกันมาต้องหาเวลาต้องหาโอกาสนะที่มันเหมาะเจาะนะคะอย่างที่บอกว่าเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้วไม่ว่าจะเพศไหนก็สามารถดูได้นะน้องผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เพศที่3เนาะตรงนี้ทีนี้มาดูสิคะว่า แล้วที่เขาหายไปอ่ะเขาหายไปไหนอ่ะนะคะ เอาละค่ะใบที่หนึ่งเนาะ คนคนนี้มีปัญหาเรื่องงานค่ะมีปัญหาเรื่องงานแล้วก็มีการเคลียร์ในเรื่องของ หัวใจเช่นคนเก่าอาจจะยังย้อนกลับมาหรือยังมีปัญหาอยู่นะหรือคนที่เขาอยู่ด้วยทุกวันปัจจุบันเนี่ยที่แบบก็อาจจะมีคุยกับเราด้วยนะเนี่ยคนคนนี้อาจจะเข้ามาแบบ มีข้อเสนอหรืออาจจะเขาอาจจะรู้ในเรื่องของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเขาอาจจะมีข้อเสนอว่าถ้าเป็นแบบนั้นแบบนี้เขาจะขอคุยอย่างเงี้ยคนคนนี้มีปัญหาทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนะตอนนี้นะคะแล้วก็ตัวของเขาคนนี้บอกไว้เลยว่าค่อนข้างที่จะเจ้าชู้คือคุยได้เรื่อยอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครนะ เดวิลขึ้นน่ะเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในกลุ่มธาตุดินนะไม่ได้บอกว่าคนธาตุดินไม่ดีนะเนี่ยพฤษภกันมังกรได้หมดเลยนะแล้วก็จะมีในกลุ่มของ เมถุนตุลกุมด้วยนะคะตรงนี้นะคะ เนี่ย ก็เป็นอะไรที่แบบว่าเขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์เวลาใครคุยด้วยหรือเวลาที่แบบเขาติดต่อสื่อสารอะไรกับใครมันเหมือนกับเป็นการคุยต่อเนื่องน่ะคือคุยวันนี้ไม่จบน่ะแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกับคนนั้นโดยเฉพาะแบบเพศตรงข้ามมันก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะตรงนี้นะคะตัวของเขาเองนะที่ว่าหายไปเนี่ยมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาที่มันยังไม่ลงตัวนะเขาอาจจะเคยคุยให้เราฟังแล้วก็ได้ว่าเขามีปัญหาแบบนั้นแบบนี้นะคะยังเคลียร์ไม่ได้นะ คุณรักกับคนทางไกลอ่ะนะคะแล้วถามว่าเขาคนนี้ยังรักคุณอยู่ไหมเขายังรู้สึกดีนะแต่ถ้าถามว่าถ้าจะให้รักเลยแบบเป็นแฟนเป็นแบบว่า เป็นคู่รักเลยนะมันยังไม่ใช่นะคะเพราะคุณกับเขาเคยทะเลาะกันหลายรอบแล้วก็ตอนนี้บางคนอาจจะบล็อกกันไปแล้วก็ได้ The Tower ขึ้นนะมีการตัดขาดมีการแบบขาดการติดต่อนะแล้วเขาคนนี้ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณเขาอยากหาโอกาสนะเขาอยากแบบมาง้อหรืออยากจะมาพูดคุยกับคุณคืออยากปรับความเข้าใจอ่ะ The World เป็นการแบบ ย้อนกลับมาในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวใดๆก็ตามนะเนี่ยเขาอยากขอโอกาสนะแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันเจ็บปวดคุณเคยให้โอกาสเขาไปแล้วแล้วก็ การที่เขาไปเคลียร์ปัญหาต่างๆนานาเนี่ยเขาเคลียร์ไม่จบไม่สิ้นนะคะไม่ได้บอกว่าตัวเราไม่ดีนะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าตัวเขาไม่ดีมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะ ช่วงระยะเวลานะเนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้นะ The Hangman ก็คือหยุดนิ่งแล้วก็ Tower ก็มาพังอีกตึกพังน่ะบางคนก็คือมีการบล็อกกันไปเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ทีนี้เราอยากมาดูสิคะว่าแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งถามว่าเขารักคุณไหมอย่างที่บอกเลยว่าเขารักนะแต่อาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นที่หนึ่งน่ะ ก็คือเหมือนกับว่ารักมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนบางครั้งมันก็ทำแทนไม่ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนาะมาดูสิครับแล้วตอนนี้เขาเป็นยังไงนะคะ ยังรักเราอยู่ไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6เอาละค่ะคนคนนี้นะสถานการณ์ตอนนี้คือ บอกไว้เลยว่า ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัวมาตีกันเลยนะคะเนี่ยทั้ง10ดาบ10ไม้เท้ามาตีกันเลยนะเหมือนกับตัวของเขาเองไม่ได้มีความสุขเลยนะตอนนี้งานก็ยุ่งพออยู่แล้วยังมายุ่งเรื่องความรักอีกมันไม่ลงตัวหลายๆอย่าง The Emperor เขาพยายามเคลียร์พยายามที่จะแบบว่า ทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาโอเคนะเขาเข้มแข็งแต่จริงๆน่ะ เขายังไม่ผ่านจุดนี้เลยนะคะแล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการงานอาจจะสะดุดนะแล้วก็ที่ไม่ได้พูดคุยกับเราเนี่ยนี่แหละก็คือไปเคลียร์เรื่องนี้แหละทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่อง คนในอดีตเนาะถามว่าเขารักเราไหมไพ่ Judgment มันขึ้นมาว่า คุณกับเขาตัดกันหลายรอบแล้วและครั้งนี้คุณคิดว่าเด็ดขาดบอกไว้เลย Judgment ขึ้นนะมันเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรยังไงยังไงมันก็ต้องกลับมาคุยกันไม่รู้สถานะไหนแหละแต่คุณอาจจะได้มีโอกาสได้มาคุยกันลองดูนะคะไม่เชื่อแล้วก็เขายังคิดอยู่เสมอนะว่า เขามาง้อเนี่ยคุณให้อภัยแน่นอนนะคะคุณไม่ได้ปฏิเสธเขาเขารู้ว่าคุณนะชอบเขานะตรงนี้นะคะเนี่ยความรู้สึกของเขาก็จะเป็นแบบนี้เขารู้เลยว่าถ้ามาง้อคุณให้อภัยแน่นอนนะถึงแม้ตัวของคุณเองจะบล็อกเข้าไปเดี๋ยวไม่นานคุณก็ปลดบล็อกแล้วก็ได้กลับมาคุยกันนะคะอันนี้ก็เป็นของกองที่2เนาะ มีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3มีปัญหากับในเรื่องของอดีตเนาะที่ไม่ได้ติดต่อไม่ได้ทักทายเรามาแล้วตัวของเขาเองก็ไม่ได้สบายนะแล้วก็ถามว่ายังรักไหมก็ยังรักเหมือนเดิมอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกองที่3กันนะคะใครเลือกกองที่3มั่งเอ่ย มาดูกันนะ แล้วก็ การดูดวงตรงนี้มันอาจจะไม่ตรงกับใครนะอย่างที่บอกแหละนะคะอย่าไปยึดติดอย่าไปซีเรียสอะไรมากมายนะ กองที่3นะเนี่ยใครเลือกกองที่3มาดูนะคะ เขาไม่ทักไม่ทายเขาหายไปเลยเขายังรักเราอยู่ไหมแล้วเขาเป็นยังไงมั่งเนาะ ขอสับไพ่นิดนึงนะคะ ช่วงกักตัวเนี่ยทุกท่านทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย อุ๊ยโทษทีค่ะ ปลิวเลยเดี๋ยวนะคะ อาจจะมี เอามานี่มานี่มานี่อย่าปลิวไปไกลอย่าปลิวไปไกล โอเคได้ละ บางคนกักตัวกักใจ นะคะ กักแต่ตัวนะอย่ากักหัวใจนะมันกักไม่ได้นะ12ใบค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คุณรักกับคนต่างชาติขึ้นมาเลยใบแรกนะคะดีลกับคนต่างชาติต่างศาสนานะคะเนี่ย หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานในเครื่องแบบก็ได้นะคะการสานสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเหมือนกับติดต่อในเรื่องของการงานนะคะตอนนี้เนาะแล้วก็ บางครั้งนะคุณรู้สึกว่าตัวของเขาเองน่ะอยากจะมาก็มาอยากจะหายก็หายเป็นแบบนี้หลายๆครั้งแล้วจนบางครั้งนะคุณตัดสินใจว่าคุณไม่เอาแล้วนะ Hermit หมายความว่าคุณกำลังแบบ ตัดสินใจและอยากจะอยู่ในห้วงเวลาที่แบบ ความสุขของตัวเองแต่พอคุณตัดสินใจแบบอยู่คนเดียวปุ๊บเขาคนนี้วนกลับมาไพ่วงล้อมันเหมือนเป็นการที่แบบว่า เหมือนโชคชะตาคือเหมือนกับเขาก็พยายามที่จะแบบว่า ไม่ติดต่อเรานะแต่เขาก็อดใจไม่ได้เพราะคนมันเคยคุยนะคะแล้วก็เขาคนนี้มีความมั่นใจเหลือเกินนะว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามทะเลาะกันกี่ครั้งยังไงก็ตามคุณต้องเป็นคนให้อภัยเขาตลอดนะตรงนี้นะคะเนี่ยแล้วก็มีการประสานกันประสานมือกันเป็นการคืนดีต่อกันนะตรงนี้นะคะ นี่ก็เป็นสถานการณ์ตรงนี้เนาะนะคะ ทีนี้ ที่เขาหายไปเขาหายไปไหน1 2 3 4นะคะ คนคนนี้หายไปไหนอ่ะ คนคนนี้ เขามีการที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะติดต่อสื่อสารกับคนในครอบครัวหรือเปล่านะคะเช่นถ้าไม่แม่พี่สาวก็อาจจะเป็นคนที่เขาเคยคบเคยคุยนะเพราะเป็นการที่แบบว่าเนี่ยเป็นครอบครัวขึ้นมาเหมือนกับว่าการติดต่อการสื่อสารการย้ายบ้านหรือการที่แบบว่ารวมตัวกันกับสมาชิกหมายความว่าตัวเขาเองที่หายไปเนี่ยเขาน่าจะ อยู่กับครอบครัวมากกว่านะคะเนี่ยอยู่กับครอบครัวมากกว่าแล้วก็ตรงนี้นะเขาไม่ค่อยเปิด ใจหรือไม่ค่อยให้ใครได้รู้ว่าสถานะหรือสถานการณ์ครอบครัวเขาเป็นยังไงมั่งนะคะถึงแม้เราเคยถามเขาเนี่ยการเคาะเนี่ยกำแพงนะเคยถามเขาเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเรื่องอดีตเขาจะไม่ค่อยคุยนะคนคนนี้นะเป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากจะไปก็ไปอยากจะมาก็มานะคะเป็นคนค่อนข้างอารมณ์สองขั้วนะ คนคนนี้หายไปกับครอบครัวค่ะตัวเองเขาหายไปกับครอบครัวนะตรงนี้นะคะแล้วเรามาดูสิคะว่า แล้วเขายังรักเราอยู่ไหมนะคะ คุณเจอในสถานการณ์รักซ้อนหรือเปล่าหรือคุณอาจจะไปรู้มาก่อนหน้านี้ว่าเขายังมีใครอีกคนที่คุยและยังตัดขาดไม่ได้นะเนี่ย มันเป็นสถานการณ์ที่แบบ รักสามเศร้าอ่ะหรือการที่ว่าเรารู้ว่าเขามีภรรยามีสามีอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ดูได้ทุกเพศนะเพศหญิงเพศชายแล้วก็เพศที่3เนาะเรากำหนดเพศของเราเองนะคะตรงนี้นะเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเคยรู้มาก่อนว่าเขาอาจจะมีครอบครัวหรืออาจจะมีใครสักคนที่แบบเขายังสานสัมพันธ์อยู่นะคะเขาตัดไม่ขาดนะถามว่าเขาชอบคุณไหมณตรงนี้บอกไว้เลยว่าเขาอยากยกกำแพงอะออกจากอกเขานะเขาหนักใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะอะไรตัวเขายังเลือกไม่ได้ค่ะเนี่ย Infinity นะคะ Magician หมายความว่าการกลับไปกลับมาของเขาเนี่ยมันทำให้ไม่มีความมั่นคงในเรื่องของความรักรักคุณก็รักรักคนของเขาก็รักเพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากเก็บคุณไว้แต่อยู่ในสถานะไหนนั่น ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนตกลงกันนะคะเนี่ย เขารู้สึกดีนะเขาชอบบางครั้งเขาอาจจะเคยคุยเรื่องครอบครัวเคยคุยเรื่องการใช้ชีวิตกับคุณก็ได้นะคะอนาคตร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะเรามาดูสิคะว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงมั่งนะคะหลังจากที่เขาอยู่กับครอบครัวเขาเป็นยังไงมั่งนะคะ ขอ6ใบนะคะ1 2 3 4 5 6 เขากำลัง ปรับตัวปรับใจอยู่นะตอนนี้สถานการณ์ของเขาถามว่าเขาเป็นยังไงเขาอึดอัดใจนะ เขาอึดอัดใจโดยเฉพาะในเรื่องของคนของเขาอะนะคะบางคนแยกกันอยู่นะแต่ยังไม่ได้หย่าขาดนะคะคนของเขาเนี่ยคนเนี้ย High Priestess เนี่ยคนที่เป็นเจ้าของตัวจริงเขาเนี่ยนะคะมีการยื่นข้อเสนออาจจะมีในเรื่องของการ เขาเรียกว่าไงจดทะเบียนหย่าร้างอะไรก็ได้นะเขามีความอึดอัดใจนะแล้วก็ตัวของเขาเองน่ะ เขาไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่าตัวของเขามันเหมือนกับว่า ใครสักคนให้ข้อเสนอเขานะคะว่าถ้าเขาเป็นแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ก็คืออีกฝ่ายหนึ่งต้องการจะเลิกนะ The Star เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเปลี่ยนแปลงทางด้านสถานะอย่างที่บอกว่า ถ้าอยู่ด้วยกันกับครอบครัวหรือมีครอบครัวมาก่อนเขาอาจจะมีการหย่าร้างก็ได้เร็วๆนี้นะคะแล้วก็เนี่ย สถานการณ์คือเขามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรัก status ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยเนาะตรงนี้เขาพยายามที่จะแบบว่าต่อสู้กับความรู้สึกต่อสู้กับอุปสรรคทั้งสิ่งทั้งอย่างนะที่มันเข้ามาเขาแย่นะตอนนี้รู้สึกร่างกายเขาแย่เขาต้องการที่แบบดูแลตัวเองซ่อมแซมตัวเองให้มันเข้มแข็งแล้วเขาอาจจะติดต่อกลับมาหาคุณนะ แล้วก็ตรงนี้ไพ่ Justice เป็นการตัดสินได้ไหมไพ่กฎหมายขึ้นนะคะบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของกฎหมายนะคะเกี่ยวข้องกับทนายความอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างอึดอัดใจในเรื่องส่วนตัวก็เรื่องงานนะตรงนี้นะคะเพราะคนคนนี้ยังแก้ไม่ตกนะแล้วก็อาจจะมีการบาดเจ็บทางด้านจิตใจมากกว่าเราด้วยเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบถูกเทนะคะคนของเขาอาจจะเทเขาก็ได้ตอนนี้นะคะเนาะตอนนี้ถามว่าเขารักเราไหมก็อย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันเป็นแบบ ไปไปกลับกลับ on on off off นะคะเพราะเขามีตัวจริงของเขาอยู่แล้วเนาะตรงนี้นะคะ รักแหละแต่ว่ามันรักอยู่ในสถานะอีกสถานะหนึ่งอย่างนี้มันไม่เต็มที่นะอันนี้ก็เป็นการเปิดไพ่ทายใจของ ทั้ง3กองเลยเนาะตรงนี้นะคะ ที่หัวข้อที่ว่าไม่ทักไม่ทายเขาหายไปไหนยังรักกันอยู่ไหมแล้วก็เขาเป็นยังไงมั่งนะคะตรงนี้ก็ครบ3กองเรียบร้อยแล้วมันอาจจะไม่ตรงกับใครนะทุกคนยังไงต้องขออภัยเนาะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ขอบคุณนะคะน้องๆที่ทำซ้ำสแตมให้ถือว่าเป็นคนที่มีแบบความเสียสละมากๆเลยการทำ time stamp ให้เพื่อนเป็นการเอื้อเฟื้อมากๆเลยนะเหมือนกับว่า คนที่อาจจะอยากจะดูกองที่2หรือที่3อย่างเงี้ยเขาจะ ทำให้เราสามารถกดพอสไปได้เลยนะคะตรงนี้เนาะก็อยากให้ทุกท่านกดหัวใจขอบคุณให้เขาด้วยนะคะเขาเป็นคนผู้เสียสละเนาะไม่ว่าใครทำให้ก็ตามนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณนะคะทุกข้อความทุกคอมเมนต์เลยนะคืออ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะบางทีอาจจะเข้ามาตอบช้ายังไงต้องขออภัยเนาะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวค่ำคืนนี้ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเนาะอย่าไปซีเรียสอย่าไปยึดติดอะไรมากมันไม่ตรงกับเราแน่นอนนะคะค่ะนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีค่ะ